นี่ท่านไม่ต้องกลัวครับ ที่ศาลลงโทษ จำคุกหกปีไม่รอลงอาญาเนี่ย สบายใจได้ครับ ไปซ้อมติดคุกไว้ได้เลยนะครับ ไม่มีศาลฎีกาจะยกครับ ถ้าคดีหนึ่งหนึ่งสองนะ เชื่อขนมกินได้ครับ <laughs> เชื่อขนมกินได้เลยไปซ้อมติดคุกได้เลยนะครับ ซ้อมไม่หนีก็ติดคุกครับแน่นอนแน่นอนครับแน่นอน ไปซ้อมติดคุกเลยนะครับ ที่ไปซ้อมติดคุกนี่คืออย่างนี้ครับ หนึ่งคุณต้องนอนที่นอนคุณให้เท่ากับโลง คือกว้างแค่แขนเดียว นะครับจะไปนอนกิ้งซ้ายกิ้งขวาไม่ได้เดี๋ยวเขาถีบเอานะครับมันต้องนอนเรียงกันนะครับ สองต้องไปซ้อมแก้ผ้าอาบน้ำมันเป็นอ่างรวมๆกันเนี่ยนะครับนะฮะ สามถ้าเขาหมั่นไส้เขาจะลุมตบในเรือนจำนะครับเขาจะลุมตบมึงในเรือนจำ นะครับ แล้วก็ไปซ้อมเล่นดนตรีไทยนะครับตีฉิ่งกระดิ่งทองนะฮะมาเนี่ยนะครับเข้าไปข้างในหงองหมดครับเข้าไปข้างในหงองหมดนี่ท่านไม่ต้องกลัวครับ ที่ศาลลงโทษ จำคุกหกปีไม่รอลงอาญาเนี่ย สบายใจได้ครับ ไปซ้อมติดคุกไว้ได้เลยนะครับ ไม่มีศาลฎีกาจะยกครับ ถ้าคดีหนึ่งหนึ่งสองนะ เชื่อขนมกินได้ครับ <laughs> เชื่อขนมกินได้เลยไปซ้อมติดคุกได้เลยนะครับ ซ้อมไม่หนีก็ติดคุกครับแน่นอนแน่นอนครับแน่นอน ไปซ้อมติดคุกเลยนะครับ ที่ไปซ้อมติดคุกนี่คืออย่างนี้ครับ หนึ่งคุณต้องนอนที่นอนคุณให้เท่ากับโลง คือกว้างแค่แขนเดียว นะครับจะไปนอนกิ้งซ้ายกิ้งขวาไม่ได้เดี๋ยวเขาถีบเอานะครับมันต้องนอนเรียงกันนะครับ สองต้องไปซ้อมแก้ผ้าอาบน้ำมันเป็นอ่างรวมๆกันเนี่ยนะครับนะฮะ สามถ้าเขาหมั่นไส้เขาจะลุมตบในเรือนจำนะครับเขาจะลุมตบมึงในเรือนจำ นะครับ แล้วก็ไปซ้อมเล่นดนตรีไทยนะครับตีฉิ่งกระดิ่งทองนะฮะมาเนี่ยนะครับเข้าไปข้างในหงองหมดครับเข้าไปข้างในหงองหมดนี่ท่านไม่ต้องกลัวครับ ที่ศาลลงโทษ จำคุกหกปีไม่รอลงอาญาเนี่ย สบายใจได้ครับ ไปซ้อมติดคุกไว้ได้เลยนะครับ ไม่มีศาลฎีกาจะยกครับ ถ้าคดีหนึ่งหนึ่งสองนะ เชื่อขนมกินได้ครับ <laughs> เชื่อขนมกินได้เลยไปซ้อมติดคุกได้เลยนะครับ ซ้อมไม่หนีก็ติดคุกครับแน่นอนแน่นอนครับแน่นอน ไปซ้อมติดคุกเลยนะครับ ที่ไปซ้อมติดคุกนี่คืออย่างนี้ครับ หนึ่งคุณต้องนอนที่นอนคุณให้เท่ากับโลง คือกว้างแค่แขนเดียว นะครับจะไปนอนกิ้งซ้ายกิ้งขวาไม่ได้เดี๋ยวเขาถีบเอานะครับมันต้องนอนเรียงกันนะครับ สองต้องไปซ้อมแก้ผ้าอาบน้ำมันเป็นอ่างรวมๆกันเนี่ยนะครับนะฮะ สามถ้าเขาหมั่นไส้เขาจะลุมตบในเรือนจำนะครับเขาจะลุมตบมึงในเรือนจำนะครับ แล้วก็ไปซ้อมเล่นดนตรีไทยนะครับตีฉิ่งกระดิ่งทองนะฮะมาเนี่ยนะครับเข้าไปข้างในหงองหมดครับ